สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ aot ร้อย V.1 นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าและผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสอง นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หกร้อยเก้าสิบห้า นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าว Bitkub Venture นะ น่าจะเป็นบริษัทในเครือ Bitkub นะ จับมือทองลาวาอินเตอร์กรุ๊ปนะ เปิดขาย NFT ทุเรียนนะครับ ผ่าน NFT นะ อ่า นี่ก็จะเป็นคุณท็อปนะก็จะเบลอภาพไว้นิดนึงนะ เพราะว่ามันก็จะมี เรื่องราวนะ โอเค ไปดูกันต่อนะครับ อ่า Bitkub Venture จับมือ ทองลาวาอินเตอร์กรุ๊ปเปิดมิติใหม่การขายทุเรียน pre-order ผ่าน NFT ต้นปีนะ บงกฎกัลยาเล้งนะ รุกตลาดต่างประเทศ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดในประเทศ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ บุกตลาดต่างประเทศ เจ็ดสิบ ในประเทศ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ทุเรียนเนี่ยเป็นราชาผลผลไม้ไทยและเป็น ผลไม้ที่ได้รับความนิยมในทั่วโลกนะในผู้บริโภคในต่างประเทศจากข้อมูลกระทรวงพาณิชย์ที่ผ่านมามีข้อมูลการส่งออกทุเรียนกว่าหนึ่งแสนล้านบาท ซึ่งปัจจุบันการแข่งขันทุเรียนก็มีการเพิ่มสูงขึ้นโดย หลายๆประเทศเพื่อนบ้านเวียดนามก็อินโดก็จะมีเพิ่มขึ้นนะล่าสุดทุเรียนไทยกำลังขยายช่องทางการจำหน่ายผ่านตลาด NFT นะโดยนำเทคโนโลยี NFT มาใช้เป็นครั้งแรกนะในประเทศไทยโดย Bitkub Venture ก็จับมือทุทุเรียน ภูเขาไฟลาวานะอ่าทุเรียนภูเขาไฟทองลาวาจากจังหวัดศรีสะเกษนะน่าจะเป็นพันหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะอ่า เป็นผลิตภัณฑ์ทุเรียนพรีเมียมแกะเนื้ออ่าและทุเรียนรูปแบบเป็นต้นนะอ่า นาย จิรายุ ทรัพย์ศรีพลนะคือคุณท็อปผู้ก่อตั้งอ่ะประธานบริหารนะ Bitkub Capital นะกรุ๊ปนะน่าจะเป็นอ่ามีอยู่ในเครือหลายบริษัทนะคุณท็อปคุณท็อปนั่นเองเปิดเผยว่าการจับมือกับทุเรียนทองลาวาก็ถือว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ ภูมิภาคไทยและเพื่อต้องการสร้างโอกาสในเกษตรกรไทยนะและก็การ ส่งเสริมโอกาสในธุรกิจ เอส เอ็ม อี กับชาวไร่ชาวสวนนะครับอ่า ที่ต้องการส่งออกนะ ไปยังต่างประเทศเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมนะครับในธุรกิจ ช่วยเหลือของ อี เอส จี ด้วยนะทั้งนี้เนี่ย ปัจจุบันทุเรียนก็มีดีมานด์เพิ่มขึ้นทุกปีจากลูกค้าจีนนะซึ่งการที่ Bitkub เข้ามาจับมือทองลาวาเนี่ยก็จะ เหมือนเป็นการต่อยอดธุรกิจและสร้างแบรนด์ holding นะ market อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับอ่า นางสาวนวรัตน์ ธรรมสวยประธาน ผู้บริหารบริษัท Bitkub เวนเจอร์นะอ่ากล่าวว่าในปีข้างหน้าจะนำผลิตภัณฑ์ทุเรียนทองลาวาส่งออกไป ประเทศจีนประเทศแรกเพราะว่าประเทศจีนเขาค่อนข้างมีแบบส่วนแบ่งตลาดใหญ่ อันดับต้นๆของโลกนะโดยตั้งเป้าหมายในทุเรียนแกะเนื้อน่ะ ปริมาณหนึ่งร้อยตันนะมูลค่า สองถึงสามร้อย ล้านบาทนอกจากนี้ ในช่วงแรก Bitkub ก็จะช่วย มาดูในช่องทางการจัดจำหน่ายเพิ่มเติมในผลิตภัณฑ์ชาวไร่และชาวสวนนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยเจอกันใหม่ในช่องงานออนไลน์ออร้อย V.1 นะครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย